ไปยัง
เขามีน้ำส่วนตัว
ก็เราจะ ดูก็เป็น เรื่องก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่เรามีสตางค์
เอาละ
แล้วกด ว่าเราอยากจะฉีดช่วยกันนะครับก็ต้องรอเวลาสักนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงการเพาะ
เอา เอาดิ
ของประเทศนะครับวาระแห่งชาตินะครับเราก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับเพื่อป้องกันนะครับการแพร่ระบาดนะครับเป็นการสร้างวัคซีนเพื่อคุ้มครองตัวเราเองนะครับแล้วก็คุ้มครองหมู่นะครับเพราะการที่จะมีผลยับยั้งนะครับจะต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจนะครับประชาชนในพื้นที่ก็ต้อง
มา
ฉีดจำนวน 70% ของประชากรถึงจะได้ผลนะครับในเรื่องของหลักการระบาดวิทยานะครับดังนั้นก็ต้องขอความร่วมมือร่วมใจ สมัครกันนะครับวันนี้เรายังไม่พร้อม นะครับวันหน้าเราก็ต้อง ฉีดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็น
คอย
เรื่องความจำเป็นในการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์แล้วแหละนะครับก็เป็นเรื่องของมนุษยชาติแล้วนะครับก็ต่างคน นะครับเริ่มให้ความสนใจเริ่มใส่ใจเริ่ม
ใจแอนพี่ใจแอนใช่ไหม
ฉีดป้องกันเพื่อให้เชื้อนี้
ใช่ครับ
ใช่ตัวนั้นไหม
มัน หมด
ใช่ครับ
ไปจาก
เอา
<laughs>
โลก
มาจริงเขาดุไหม
เมื่อคืนก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
มันมาแล้วเนี่ยเราสามารถอยู่ร่วมกับมัน
จับได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ด้วยความปลอดภัยและสบายใจนะครับเราก็ควรทำ
แล้วนั้นเป็นไรอะอารมณ์ไม่ดีเหรอ
ลมไม่ดี
นะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับ
<laughs>
ส่วนใหญ่ก็จะ
อ่ะ
ไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะครับก็หันมาสนใจสักนิดหนึ่งนะครับ
ดูข่าวอยู่เหมือนกัน
เพราะตอนนี้การแพร่ระบาดในสถานการณ์ของประเทศไทยนั้น
<laughs> ครับ
ก็แบกอะไรมานะ
ส่วนใหญ่นะครับก็เกิดจากการติดเชื้อ
อ่ะน้ำไม่กิน <laughs> แบ่งน้ำไม่กิน
ในพื้นที่ของตลาดนัด พื้นที่ของตลาดสด ก็ ก่อสร้างโรงงาน และ ครอบครัว
อ้าวเราเจอโจทย์กันอีกแล้ว
ที่การศึกษาของโรงเรียน
ไม่นะ
สลับกับพัฒนา
ไม่นะ
ตั้งแต่ 3 ขวบถึง
ไม่นะ
6 ขวบระดับชั้นเด็กเล็กระดับชั้นอนุบาล
ไม่นะไม่
1 ระดับชั้นอนุบาล
ไม่ ไม่
2 และระดับชั้นอนุบาล
เนี่ย
3 เปิดทำการเรียนการสอนมา 48 ปีไม่เก็บค่าธรรมเนียมต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยและเป็นโรงเรียนใกล้บ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาดหนักและต้อง
นี่มา อืม พกน้ำมาด้วยครับ
ทำให้สามารถส่งบุตรหลานโรงเรียนได้
อืม มากินน้ำโอ้ย
ส่งเสริมการเรียนการสอนให้นักเรียนในพื้นที่ของการศึกษา
เดินออกมาให้สบายใจ เดินออกมาด้วยความสบายใจไม่ต้องไปตรวจรักษาพูดคุยกันแล้ว
อันนี้
ตอนนั้นอย่าคิดว่าโอ้
ไม่
ถ้าเกิดเรา เลิกแล้ว
นี่แล้ว เอา เอา เอา
พ่อค้าแม่ค้า
มานี่ มา
จุดที่ ผู้พัฒนา
สองครับ
มีร้อนนะเนาะ
ครับขี้ร้อนครับ
ลงน้ำเลย
<laughs> ลงไม่ได้ครับ น้ำสกปรก
จัดแค่ใส่ไอ้นั่นมันน่ะเหรอ
กันไว้ครับ
เผื่อมันมีกลิ่นนะ
คนเวลาเดินคนจะได้ไม่กลัวครับ
ใช่ ติดกลิ่นติดอะไร
ครับ ไม่
ไม่ได้ตัดหูเนี่ยนะ
ครับ
ตัดหูก็ข้างละพันนั่นแหละ
โรงเรียนแสงสว่างเปิดรับสมัครเด็กนักเรียนอายุตั้งแต่2 ขวบถึง 6 ขวบระดับชั้นเด็กเล็กระดับชั้นอนุบาล 1 ระดับชั้นอนุบาล 2 ระดับชั้นอนุบาล
ขึ้นรถมาไง
นั่งรถมาครับ
3 เปิดทำการเรียนการ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หนองปิ้งเนี่ยครับ
สอนมา 48 ปี
แก้ว
การเรียนการสอนเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย
ครับ
เพาะขายด้วยไง
ครับ ก็มีพ่อขายบ้างครับ
บุตรไปตามพระราชและช่วยเหลือผู้ปกครองบางคนไม่สามารถส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียนได้ ทางโรงเรียนจึงออกมาเข้าช่วยเหลือและส่งเสริมการเรียนการสอนให้นักเรียนมีสิทธิเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมผู้ปกครองท่านใดสนใจสามารถเข้ามาสมัครเลขบัญชีพร้อมรับเอกสารน้องๆให้นักเรียนกลับไปทำได้ทันที โรงเรียนแสงสวรรค์เปิดรับสมัครเด็กนักเรียนอายุตั้งแต่2 ขวบถึง 6 ขวบระดับชั้นเด็กเล็กระดับชั้นอนุบาล 1 ระดับชั้นอนุบาล 2 และระดับชั้นอนุบาล 3 เปิดทำการเรียนการสอนมา 48 ปี
Morning ครับ
จำนวน
<laughs> แอนโชว์หล่อ360องศา พาไปดูโซนสัตว์เลี้ยง
ส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมหรือออกไปสร้างใหม่นะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับมีอะไรที่จะต้องทำต้องปรับปรุงกันเยอะนะครับ แล้วก็ใช้ ในเรื่องของเป็น ทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการ นะครับปีหนึ่งก็ใช้เลข7 หลักนะครับ ก็ได้มาจากรายได้จากตลาดนัดนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของเป็นทุน อาหารกลางวันสำหรับบริการให้กับ ข้าราชการทหารของหน่วยมณฑลทหารบกที่31ซึ่งเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็นมื้อกลางวันเพื่อ อำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยในเรื่องของการ
แอนขาขาวแอน
นะครับ
<laughs> บาย <laughs> มึงนี่เป็นมิตรกับเด็กและสตรีจริงๆนะแจน
การใช้เพื่อเป็นบริการตามนโยบายของผู้ทำมาหาเด็ก
แอนชอบขาขาว
ให้กับผู้ ตามข้อความ
ๆรองเท้าสุภาพ
ไม่ทราบว่า
แอนเป็นมิตรกับเด็กและสตรี
ก็จะเปิดข้อมูล ก็ ได้ เราศิลปะต่อ
นี่ไงนี่ไง ชื่ออะไรนะพี่ตอนนี้นะชื่ออะไรนะ
ชื่อใจแอนครับ
ใจแอนนี่ไงใจแอนตัวนี้ไงที่ออกกัน <laughs> รู้ตัวมันเดินมา
หน้าไฟแดง
จำได้จำได้ ไปใจแอนออกไปเดี๋ยวนี้
มา แล้ว
มันทุกน้ำมาด้วยนะ
หน้าปก
ใจแอนกินทุเรียนเปล่า
ช่วง
ไม่แข็งไม่แข็งพ่อจ๋า
300 นะครับ
<laughs> ไม่หรอกครับ
ได้ รอบๆนะครับ เป็นที่ ในศูนย์การศึกษาทหารในเรื่องของกรมสาธารณสุขนะครับแล้วก็หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับทุกที่เนี่ยจอดได้แล้วก็สะดวกในเรื่องการเข้ามาพื้นที่นะครับจากอาจจะเดินไกลสักนิดนึงนะครับบางคนก็อยากจะจอดในลานปูน
<laughs>
9 เดือนนะคะสามารถที่จะฟอกหน้าได้ฟอกสิวได้ไม่เป็นอันตราย
นั่น นะครับ แต่ว่าถ้า
มีขนมครกไหมอ่ะเออใช่ใช่ใช่แม่เดี๋ยวหาซื้อขนมครกให้ใจแอนก่อน
สิวนะคะยุบแห้งไวนะคะฝ้าจางลง
แต่ตอนนี้
ใช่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 ใจแอนชอบกิน
ใบหน้าดูกระจ่าง
ก็เลยเป็นปัญหานะครับหลายคนมาชะลอนะครับเพื่อที่จะเลี้ยวเข้าพื้นที่จอดรถทางข้างนะครับเพื่อเป็นความสะดวกในเรื่องของการนะครับ
ขนมครกฮะ อือฮึ อือฮึ อือฮึใจแอนมาเที่ยวอีกแล้ว
โดยเฉพาะช่วงเช้า
อ่ะ
และที่เยอะนะครับ
มาใจแอน
จากว่าหลายคนมาจ่ายตลาดนัดตั้งแต่เช้าก็ทำให้รถติดยาวไปที่ไฟแดงนะครับเพราะว่าจะเลี้ยวเข้าทางซ้ายเข้าพื้นที่ลานด้านหลังสถานีสำนักงาน ก็ สำหรับการใช้พื้นที่จอดนะครับใกล้ตรงไหนไปที่นั่นนะครับและตรงไหนที่มันสะดวกก็ไปที่นั่น
ครับ
นะครับบางครั้ง
ยังครับยังไม่ได้เปิดครับ
ที่จอดรถก็เป็นเรื่องสำคัญพื้นที่จอดดีกว่าไม่มีที่นะครับ
ครับ
ก็การที่
แม่เขายังไม่ให้เปิดผสมครับ
ที่จะเข้าจอดนั้นก็ทำให้เกิดปัญหา
กี่เดือนแล้วเนี่ย
นะครับ
2 ปีกว่าๆแล้วครับ
ตลาดนัดนั้นเป็นไฟแดง
ปีกว่าผสมได้แล้วแต่ยังไม่อยากให้สม
ใช่ครับแม่ก็ยังไม่ให้ผสมครับ
ยังไม่หลุดจากไฟแดงนะครับในพื้นที่ช่วงค่ำนะครับว่าจะมีรถบรรทุกแปลกๆมาไหมหรืออะไรไหม
ซื้อข้าวไก่
นะครับ ก็เลยว่า นะครับ พื้นที่ใช้สอยในเรื่องการจอดรถนั้นนะครับก็จะมีพื้นที่สะดวกเยอะนะครับที่จะจอด
ซื้อข้าวเปลือก ซื้อข้าวเปลือกถุงนึง
จอดแล้วเข้าออกได้สะดวก
ครับ
สำหรับเรื่อง
ใจแอนโอ๊ย
อ้าวฉี่เลย
ใจนะครับใจเองนะครับตอนนี้
<laughs> แอน
ถ่ายรูปก่อน
เราก็
แอนพี่เรียกอ่ะ
นะครับในเรื่องของความขอความร่วมมือในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัย
แอนถ่ายรูปก่อน ใจดีไหม
ก็ขอ
ใจดีครับ
ใจดีไหมแต่ว่าต้องมัดปากอ่ะ
ปฏิบัติตามด้วยนะครับมาตลาดนัดนะครับสวมหมวกนิรภัยทั้งคู่ขี่คู่ซ้อนทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ
ใจแอน ร้อนแน่เลย
ครับ
รักษาและ
วันนี้ร้อนเร็วเนี่ย
เขาจะกัดนะคะ
ตัวเราเอง
ฮะ กันไว้ครับคนจะได้ไม่กลัว
ว่าของราคาแพงแต่ร่างกาย
แรงเยอะอะ
ครับ
ของเรานะครับอะไรไม่อยู่
เที่ยว
ก็มีเส้นช่วยอยู่ ในเรื่องของสวมหัวใส่ของสวมใส่กันนะครับ นอกจากว่าจะเป็นตัวเองแล้วนะครับเราจะ
จับได้ปะครับ
จับได้ครับ
การ จับ เราจะไม่ต้องเสียตังค์
หน้าเลย
อย่างนี้ คู่ขี่คู่ซ้อนนะครับก็ราคาแพงทีเดียวนะครับ
ไม่ต้องครอบอย่างเงี้ย
ก็400
ก็คนจะได้ไม่กลัวครับ
นะครับเราอยากจะให้
ผมเห็นยิ่งกลัวใหญ่เลย ดูมันดุ
<laughs> มันเดินไปไหนจะได้ไม่กลัวกันนะถ้ามันดุมันเดินตลาดไม่ได้
ของความ ครับ สำหรับวันนี้นะครับท่านลงทะเบียน ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ตอนนี้ยังก็ยังเป็นกลางนะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดกันแล้วนะครับไปลงทะเบียนกันซะใกล้ที่ไหนไปลงทะเบียนที่นั่นนะครับ
ฮะ
สำหรับในเรื่องของการ
ฮะ
แพร่ระบาดในจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวาน
อ๋อเออ
90 ราย นะครับก็เป็นกลุ่มคลัสเตอร์หลักๆหลายจุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ปฏิบัติตาม
โอ้
มาตรการนะครับทาง คณะกรรมการโรคติดต่อ
แต่ไม่เคยถอดเลยนะ
ของจังหวัดนครสวรรค์ก็
เล็กกว่า ของแจ๊นเนี่ย
นะครับเจอที่ไหนนะครับเขาก็ปิดสถานที่